สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้นะครับผมโอ้โหมีข่าวมาของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับนายใหญ่ของเรือใบสีฟ้าเนี่ย ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมปฏิเสธสื่อนะครับอย่าพยายามดึงเข้าไปเปิดประเด็นโจมตีตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับเรื่องแท็กติก negative นะผมก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะต้องพบกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับนัดแรกคืนวันอังคารนี้นะครับ แมตช์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการพบกันของ 2 ทีมครับที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเมื่อทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยเล่นฟุตบอลเกมรุกที่เน้นการครองบอลนะครับผมขณะที่ของดิโก้ซิเมโอเน่เนี่ยเล่นบอลเกมรับที่แน่นแน่นอนนะครับเอาไว้ก่อน เวลาที่ดูแอตเลติโกมาดริดเนี่ยความเข้าใจที่ผิดผิดเลยนะครับเกี่ยวกับวิธีการเล่นของซิเมโอเน่เนี่ยเป๊ปกล่าวนะครับเขาเล่นเกมรุกมากกว่าที่ทุกคนคิดนะพวกเขาเนี่ยแค่ไม่ต้องการเสี่ยงแต่เมื่อไรที่บอลเลยครึ่งสนามพวกเขารู้ว่าตัวเองจะต้องเล่นอย่างไรในช่วงเวลาเฉพาะเจาะจงตรงนั้น ผมจะพูดแม้แต่วินาทีเดียวนะเพื่อเป็นการไม่เปิดประเด็นโง่ๆทุกคนต่างก็ต้องการชัยชนะถ้าพวกเขาชนะเนี่ยเขาเป็นฝ่ายถูกถ้าเราชนะผมเป็นฝ่ายถูกเช่นกัน อย่าพยายามทำให้เกิดช่องว่างครับอย่าให้มีแค่สักนิ้วเดียวในฐานะทีมนะพวกเขาต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในพื้นที่ตรงกลางพวกเขาเล่นดุดันนะเมื่อไหร่ที่ชนะได้บอลมาครองพวกเขาเนี่ยก็ต้องเล่นไปตามเกมของตัวเองพวกเขาเป็นแชมป์ลาลิก้าในลีกสเปนที่ช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี่คือลีกของแชมป์ยุโรป เป๊ปนะยังยืนกรานนะว่าจะไม่เรียกแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยแท็กติกที่น่ารังเกียจแต่เขาก็จะให้ลูกทีมทำเช่นกันถ้าจำเป็น เราทำแบบเดียวกันครับปกป้องตำแหน่งของเราเพราะมันคือส่วนหนึ่งของเกมผมจะไม่ตัดสินว่าพวกเขาทำอะไรผมจะวิเคราะห์อะไรที่จะทำให้เราเนี่ยได้ผลการแข่งขันที่ดีเวลาตอนไปมาดริดเนี่ยสัปดาห์หน้าครับเป๊ปกล่าวนะครับ อะไรคือการเล่นที่น่ารังเกียจทีมผมจะชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมา1-0และแบรนาโดซิวาก็ใช้เวลา 5 นาทีอยู่ในแถวมุมธงนั่นไม่ใช่เรื่องที่น่ารังเกียจมันคือการปกป้องตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ นอกจากนี้เนี่ยเป๊ปยังพูดถึงการวางแผนของตัวเองครับหลังถูกวิจารณ์ว่าคิดเยอะเกินไปในเกมใหญ่จนทำให้ยังไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์ยุโรป ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมคิดเยอะเสมอครับแท็กติกใหม่เกมวันพรุ่งนี้คุณก็จะเห็น ผมคิดเยอะมากครับและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนลีกมันคงจะน่าเบื่อเกินไปถ้าเล่นแบบเดิมซ้ำๆเป๊ปปิดท้ายอารมณ์ดีนะพูดติดตลกถึงคำวิจารณ์เรื่องคิดมากเกี่ยวกับแท็กติกว่าการเคลื่อนไหวต่างกันผู้เล่นทุกคนมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปนั่นคือเหตุผลที่ผมเนี่ยคิดมากและ create แท็กติกโง่ๆออกมาคืนนี้เนี่ยผมจะรับแรงบันดาลใจและทำแท็กติกที่น่าทึ่ง นะครับในวันพรุ่งนี้เราจะเล่นกัน 12 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับที่มีต่อเกมของแชมเปี้ยนลีกที่เขาจะเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดโอ้โหผมว่ามันแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับทุกคนคิดว่าไงครับสำหรับแท็กติกของดิโก้ซิเมโอเน่นะครับแล้วก็เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ